น้อมวันทานมัสการนะครับ ในพิธีบวงสรวง เกี่ยวกับ การเตรียมงาน ในวันที่ 25 ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลีครับ
ฝ่ายปฏิคมมาเก็บ
จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ด้วยนะครับ
ภาชนะเสิร์ฟน้ำที่ โดมหน่อยครับฝ่ายปฏิคม ท่านสมณเณร สุรการ
อาจารย์เสรีใช่ไหมครับเนี่ย
มาเก็บภาชนะที่โดมด้านหน้าข้างพระอุโบสถด้วย
โอ้ วายุเห็นแต่ใดเนี่ย เห็นอาจารย์
โอ้เฮ้ยรู้วันบานเนี่ยโอ้บาน
อาจารย์ ครัว
นี่แหละ
โอ้อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มีเสื้อสวยด้วย
เสื้อสวยสิเนาะเสื้อ
หน้าตาไม่โหดทำไมโสดก็ไม่รู้ไม่รู้
จำ
เออ สโลแกนเนี่ย
จัดซีรีส์เสียงดีอยู่แล้วผมมาไม่ทันถ้ามาทันก็จะมาถ่ายให้อยู่
เขาไม่รู้เขาคิดว่าเขาบวงสรวงเที่ยง
มาไม่ทัน มาไม่ทันจริงๆอาจารย์เสรี
จริง9 โมงนะขอเลทเวลาพระครูเป็น10 โมงเพราะเมื่อเช้าไปเรียกขวัญที่ทองตะรินอยู่
ครับ ครับ จัด
เขาก็เสียนบอก
อ๋อ
เขาก็เสียนบอก
ตรงนี้นะ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยว
ครับจัดแนะนำช่องอาจารย์หน่อยครับ
ช่องมีหนึ่ง Facebook เสรีอุปถัมภ์ SERI
ครับผม
แล้วก็อาจารย์เสรีอุปถัมภ์ภาษาไทย
บาท
แล้วอาสมสวยวรินทร์ภาษาไทย
โอ้ โอ้จนช่องเลย
ไม่ช่องเวลาอาจารย์โพสก็จะแท็กเอาเฉพาะของตัวเองเลยไม่แท็กชาวบ้านเขาครับเพราะว่าแท็กคนอื่นเดี๋ยวเขาจะ
และแท็ก ตัวเองฮะ ว่าเอาแต่อะไรนะ
ไม่เอาไงเราก็แท็กของตัวเองเพื่อไอ้ช่องนี้
ครับ ครับ
มันบล็อกมันติดขัดเราก็ไปเอาของ
ครับ
เพื่อจะได้รูปเอาไปนำเสนอหรือเอาไปทำอะไรต่อไปในสิ่งที่เป็นมงคลแก่เจ้าภาพในพิธี
ครับ ครับ ครับ
วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคมปีที่แล้วบวงสรวงวันศิลาฤกษ์ สร้างอาคารสตงจังหวัดสุรินทร์ที่แกใหญ่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลีไปเป็นประธานสงฆ์
อืม ครับผม
ครับและประธานจากสตงคุณเรดีเนี่ยไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ครับผม
แต่ปีนี้วันที่ 22 ก็ได้เมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย
ครับผม
ให้มา
ท่านธีรยุทธ์เอารายชื่อที่ให้เขียนกระดานเมื่อเช้ามาคืนหน่อย
ในพิธีพุทธาภิเษก
ครับผม
วัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี
อืม
ท่านมหาธีรยุทธ์
90 ปีเป็นรุ่น
รุ่นแรก
เอาบัญชี
แรกรุ่นเดียว
รุ่น
ที่ให้เขียน
นะครับ
เดียวครับผม
กระดานเมื่อเช้ามาคืนหน่อย
ไม่มีรอบสองครับ 90 ปีมีรอบสอง
ครับผม ครับ
ครับแล้วก็บารมีให้หลวงพ่อมีอายุวัฒนมงคลยิ่งยืนนาน
ครับสาธุ <laughs> ฝากช่องอาจารย์เสรีด้วยนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับผม
สาธุ นะครับ ครับ โอเค เฟซ เอา ภาษาไทย เพราะว่าอาจารย์ เสรีอุปถัมภ์
ครับ นมัสการครับน้อมนมัสการครับผม
ครับ นมัสการครับผม นมัสการนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้ สัมภาษณ์ท่านอาจารย์เสรีไปแล้วนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็น พิธีจะบวงสรวงหรืออธิษฐานเจริญพระพุทธมนต์พระธรรมจักร นะครับ แล้วก็อย่างที่อาจารย์ท่านว่านะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกรุ่นเดียวของหลวงพ่อ นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรโมลี องค์เดียวเท่านั้นนะครับ รุ่นแรกรุ่นเดียว ที่หลวงพ่ออายุ 90 ปีพอดีบริบูรณ์นะครับ ในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น พิธีการ ในการจะปลุกเสก เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับ เมื่อครบอายุ 90 ปี จะเป็นรุ่นแรกรุ่นเดียวเท่านั้น แล้วก็จะไม่มีรุ่นอื่นเลยครับ ในโอกาสมาถ่ายทำก็ ถือว่าเป็นบุญแก่ลูกหลานนะครับ อย่างไรก็ฝากติดตามช่องด้วยกันแล้วกันครับ
ญาติโยมก็มาจองที่นั่งร่วมพิธีพุทธาภิเษก ใน โดม
ครับโอ้ ของดี ครับผมการครับ โอ้ พระอาจารย์ไม่มีของดีของขลังบ้างมั้ง
มีอยู่เดี๋ยวพุทธาภิเษกเสร็จ
โอ้ครับ เดี๋ยวต้องมารับนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับขออนุญาตดูชมหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหครับท่านผู้ชม โอ้โห
อันนี้เป็นของท่าน พระอาจารย์เป้จากอำเภอสนม
ครับ สนมบ่ครับโอ้โห
ซึ่งท่านสะสม
โอ้โห
เหรียญที่ระลึกของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อที่เคารพนับถือ
ครูบาอาจารย์เยอะมากสวยมากครับโอ้โห ครับผม
ท่านไม่ได้เลือกว่า
ครับผม
จะเป็น เนื้อไหนราคาไหนท่านไม่ได้
ครับ
คิดอย่างนั้นท่านสะสมด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใส
ครับผม ศรัทธา ครับผมโอ้สาธุครับผม
ให้เป็นที่ระลึก
โอ้คุณรู้เรื่อง นี่ครับนะ ใครที่เป็นเซียนพระก็จะเข้าใจนะครับว่า ความชอบ
ขาวเนี่ย
ในของที่ระลึกเหล่านี้นี่ก็
ลางมัน
เป็นขวัญกำลังใจอย่างหนึ่งนะ สำหรับผู้ที่มีความเคารพศรัทธาเชื่อถือ ในวัตถุมงคลนะครับ ก็อันนี้ก็เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้บังคับนะครับ เป็นเรื่องของจิตใจของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับอีกช่องหนึ่งครับนะอีกช่องหนึ่งท่านอาจารย์พระมหาดาวหรือ ติดตามช่องท่านได้นะเป็นช่องธรรมะครับ ช่องอะไรนะครับอาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์ช่องอะไรนะครับ ไม่ใช่ประกายดาวเหรอครับ <laughs> นี่ครับ ปากกา
เสียนพระ
โอ้
โน
โอ้ แต่ก่อนมีนะครับแต่รู้สึกว่า โอ้ โอ้ โอ้เน้นเอาเน้นของไปหมดแล้วครับ ผมควักให้แล้วเขาไม่คืนหรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวสักครู่ครับ
แล้วตรงนี้นะนี่ไม่มีเนี่ย
โอ้มีอยู่ครับมียังโชคดีครับโอ้ยังมีอยู่ เน้นขออย่างนี้เลยควักให้แล้วเขาก็ลืมคืน เรามาขอสัมภาษณ์ เจ้าหน้าที่ ที่ ลำดับพิธีการนะครับ ครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ ลำดับ กำหนดการพิธีการเป็นแบบไหนครับในการพุทธาภิเษก ครับ ช่วงบ่ายนี้นะครับ บ่ายสองเฉพาะในวันนี้อย่างเดียว ของหลวงพ่อ เป็นพระมณีนะครับ ครับขอบคุณนะครับที่ จากสำนักงานวัฒนธรรมนะครับที่ให้ข้อมูลเรา ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ยังไงวันที่25นี้ก็มาดูกันนะวันนี้ก็ได้มีโอกาส อย่างนี้นะครับ นะครับ
จะพร้อม ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะ วัดสุรินทร์ครับ
เสียบต้องไล่ค่าพิเศษก่อน พิเศษปั๊บผมใส่สารแล้วก็
ครับ เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ของเรา จะทำ9ประโยคครับดร.
ขอน้อมวันทากราบสักการะนะครับ รูปหล่อของพระเดชพระคุณนะครับแต่ก่อน หลวงพ่อ อยู่ในชั้นพระธรรมโมลี นะครับพระธรรมกับประโยค ปัจจุบันหลวงพ่อรูปหล่อของหลวงพ่อ ยังอยู่ครับ ปัจจุบันหลวงพ่อดำรงตำแหน่งสูงขึ้นเป็น พระพรหมวชิรโมลีแล้วนะครับ จากที่เคย ถ่ายทำเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อแล้วก็ ประวัติวัด ศาลาลอยพระอารามหลวงนะครับใน ตอนที่แล้ว แล้วก็เข้ามาข้างในนี้ไม่ได้เนื่องจากว่าประตูล็อกนะครับ วันนี้ได้เดินทางมีโอกาสมาอีกวาระหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับก็ได้นำพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมมารับดู กับพระศรีอริยเมตไตรยะนะครับ ซึ่งกระผมหรือ กระผมก็ได้ ทำการสักการะกราบ ไหว้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อสักครู่นะครับ จะท่องให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น นะครับ เกี่ยวกับคาถา พระบรมสารีริกธาตุนะครับโอ้ขออภัยด้วยนะครับอันนี้อาจจะไม่เต็มร้อย เนื่องจากข้อมูลเริ่มเต็มนะขออภัยด้วยนะครับ จะพยายาม เอาให้ พอได้อันนี้นะครับว่าจะท่องก็ท่องไม่ได้แล้วครับข้อมูลเต็ม เดี๋ยวสักครู่นะครับ